สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนท่านเชื่อหรือไม่ เดี๋ยวนี้ ขณะนี้ บนโลกนี้ ชีวิตของท่านถูกซ่อนอยู่กับพระคริสต์ในพระเจ้า เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ นิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 3 ได้บอกว่า เพราะท่านตายแล้ว และบัดนี้ชีวิตของท่านถูกซ่อนอยู่กับพระคริสต์ในพระเจ้า ชีวิตคริสเตียนบนโลกนี้คือการดำเนินชีวิตด้วยชีวิตใหม่ที่ได้รับจากการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นชีวิตของเรา และเรามีชีวิตอยู่ในพระองค์ การที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตายทำให้เรามีชีวิตนิรันดร์และชีวิตนี้ไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตที่ยาวนานขึ้นหรือดีขึ้น แต่เป็นชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ในเรา ในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 19 ได้บอกว่า อีกไม่นานนัก โลกก็จะไม่ได้เห็นเราอีก แต่พวกท่านจะเห็นเรา เพราะเรามีชีวิตอยู่ ท่านทั้งหลายก็จะมีชีวิตอยู่ด้วย การที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์หมายความว่าเราได้รับการสร้างใหม่และมีชีวิตใหม่ในพระองค์ เราได้บังเกิดใหม่เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระองค์แล้วอย่างสมบูรณ์ เราไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นด้วยกำลังของเราเอง แต่เราพึ่งพาพระคริสต์ที่ทรงเป็นชีวิตของเราและทรงทำงานในเรา ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 ได้บอกว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าจึงไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป พระคริสต์ต่างหากทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในกายนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ด้วยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงรักข้าพเจ้า และประทานพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า พระเจ้าอวยพรครับ